บ้านร้อยล้าน คริสหอวัง กลางเขาใหญ่ สวยอลังการ ใกล้เสร็จแล้ว เป็นสาวสวยที่ช่วงหลังมานี้ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตากันสักเท่าไหร่เลยค่ะสำหรับสาวคริสหอวัง ที่ก้าวเข้าสู่วงการจากการถ่ายโฆษณา จนมีโอกาสมาเป็นดีเจประจำคลื่น หนึ่งร้อยสี่จุดห้า Fat Radio และยังเป็นพิธีกรทาง Chic Channel นอกจากนี้คริสยังมีผลงานอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบเดินแบบ มิวสิกวิดีโอ พรีเซนเตอร์ ละคร ภาพยนตร์ และเรื่องที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักคือ รถไฟฟ้ามาหานะเธอ ปัจจุบันคริสเป็นนักแสดงอิสระ และช่วงนี้จะเห็นได้ว่าคริสทุ่มเทให้กับบ้านหลังใหม่ที่เขาใหญ่เอามากๆ โดยเธอตั้งชื่อบ้านนี้ว่า Alexa สี่สี่สี่ ทุ่มเงินกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท แถมตอนนี้ยังเสร็จเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ซึ่งเมื่อไหร่ที่เธอมีเวลาว่าง ยังเข้าไปตกแต่งบ้านด้วยตัวเอง และเริ่มลงต้นไม้ในบริเวณบ้านแล้วด้วย น่าอยู่สุดๆ ตกแต่งเองเก่งมากๆ